ขอเชิญร่วมงาน งานดนตรี 2 แผ่นดิน The Song of Two Country ระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 สิงหาคมศกนี้ พบกับศิลปินเสกโลโซ
ต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ เราต้องไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตมันคือการต่อสู้
และการแสดงคอนเสิร์ตไทย มาเลเซีย พร้อมโชว์สุดอลังการ อาหารรสเด็ดและสินค้ามากมาย แล้วพบกันกับงานดนตรี 2 แผ่นดิน The Song of Two Country
I'm looking at an angel.
29-30 สิงหาคมนี้ที่โอลิเวอร์พลาซ่าด่านนอก อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมจัดงานโดย
Time of my life, and I never felt this way before.